สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วพี่น้องตาชัย
สวัสดีครับ
เจอกัน ไปน้ำกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเอา ไปเบิ่งไปชมสวนแตงเด้อพี่เด้อ
ไปเบิ่งสวนแตงที่เขาเจ้ากอกงามงามครับสวนนี้เขาเจ้ากอกฝีมือครับติดดอกแล้วก็กอกเสมอกันสวยครับแตงสวนนี้สวยสวย
กำลังไปพี่น้องกำลังเดินทางไปกับตาชัย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเวียหน้าตามันเนาะเวลาเขาเจ้ากอกกันแล้วเนาะงาม
อืมเขาเจ้าโกะงาม
อืมเขาเจ้ากอกงามสวย
สวนอยู่บ้านหนองค้าเนาะ
ครับ
สวนอยู่หนองค้าเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังเดินทางไปครับเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป เดี๋ยวเจอกันอยู่สวนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหอดสวนนะสิถ่ายพี่น้องมาอีกเทื่อนึง เจอกันอยู่สวนพุ่นเลยพี่น้องหอดแล้วหอดแล้วพี่น้องหอดแล้วเขาเจ้าเอาแตงมาอยู่เมือน
ไปเบิ่งแตงงามเพิ่น
เดี๋ยวลงไปดูกันเด้อแตงสวยงามเด้อ คนบ้านขามนี่แหละพี่น้องเขานางนก
โอ้ไกลโพดบ่ จักหน่อย
แต่ว่า
ยังอีกจักหน่อยก่อน
นางนกมาเอา นี่เอาแฟนอยู่บ้านหนองค่า เดี๋ยวให้เบิ่งหมักแตงเด้อ
สี่สิบ
สี่สิบ
ตาเตียง
งามขนาดพี่น้องแตงก็ได้มึงนึกพุ่นนะติดดอก
งามหนาวเนาะดอกดอกลาย
อืม
สวยมาก
เดี๋ยวเจ้าของ
แต่ไม่ย่ำหอนติดดอกขึ้นนี่คือสิงามเนาะลุง
สวนแตงเพิ่นก็ได้
ไม่ย่ำหอนดอกก็ยังหล่นเนาะ
<laughs>
ดอกก็ติดขึ้นนี่นะ
โอ้ยคอย
เออ อะไรเบี้ยมันเครือบ่ลุงนะ
อืม
บาทแล้ว
คนไปปลูกกันหน้า
เอาเอาหลังลงหลังมันจังค่อยได้ราคาช่วงนี้นะโอ้หลายแท้
พอดีแล้วลงส ได้สี่สิบถุงเนาะ
สี่สิบพอดี
อืมสี่สิบ
ต่อหนึ่ง
ต่อหนึ่ง
ผู้เปิดเป็นเมื่อจกกี่ยางมัน
บ่พานังนกบ่
อืม
ปลูกจักซองสนิลง
สองไปปลาย
เออบ่พอสองเนาะ
โอ้
อืม
อากาศค่อยอุ่นออกหลายแบบนี้เนาะ
อืม มันมีแดดเด้ร้อน
ค่อย เอออากาศค่อยอุ่นแน่มัน
เก็บ เก็บเทื่อที่เท่าใดแล้วนี่
ห้าบ่
อ่าเทื่อที่ห้าเก็บเทื่อที่ห้า
ครับครับมีอยู่
ถุงบ่เออเดี๋ยวค่อยสิเอาลงให้ มื้ออื่นสิบ่ออกลายกว่าเก่าบ่เนาะ
เฮ้ยอะไรอาจมีบ่แน่นะ
ถ้าอากาศอุ่นก็คือว่านั่นแหละเนาะ
อากาศมันอุ่นเนาะ บ่แน่เลยอ่ะมันใหญ่ไว้
อ่า
อาจจะฮอดห้าสิบหกสิบ เพราะอากาศบางหนึ่งมันหนาวลมพ่อ ข้างหน้า
ยามนี้ติดดอกงามๆเลยแตงก็ได้ ติดดอก ยามหนาว
แล้วมาคำอยู่ดอกว่าขึ้นไปโน้นเบิ่งโทรทัศน์เลย
เออ
<laughs>
ว่าหนาวได้นอนตารางก็ได้ไปห่มผ้ามันลม
เอออยู่ถึงเฮือนใครอยู่ไหน
มันเบิ่งมวยติดมวยวันเสาร์วันอาทิตย์
เต้ <laughs>
ผมนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเอาผ้ามาห่มเลยมัน โอ้หนาวลงไม่มี
อยู่ถึงเฮือนบัดใครมันบ่ถึกลม
ที่แรกว่าบ่หนาวดอกว่าห่มผ้าดอกตื้นขึ้นโอ้หนาว
เออวานนี่มันคือเสียวเอารอบนะ รอบเล็กบ่ายๆผัดเสียวเอาอยู่ได้วานเนี่ย เดี๋ยวลงไปเบิ่งสวนแตงเพิ่นก่อน
มันเบิ่งนะ
ไปชมสวนแตงงามก่อน
เดี๋ยวไปทางนี้
พาพี่น้องมาเบิ่ง
งามอยู่เด้อลุงช่วยไปเนาะ
สวนแตง
ธรรมดาพัดท่าจากนั้นแล้ว
อืม
พัดท่าอยากอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเสียงแต่
เออ
มันสองพันนะ
ฮะ
พันมันต่างหากพันเพียงหนุกว่า
โอ
อัน้นี้หัน นั่น พัดช้าอย่างฮะ
อืม มีผัดชา
ตัวนั้น บ่อยากออกบ่ทันออกลายถึงฮะ ออกหนุบเลยด้ามทาง
ปลูก บ่พร้อมกันติ
ป้อมเดียวอีกแล้ว แต่มันออกช้ากว่าตัวนี้
มันคนละพันธุ์เนาะ
คนละพันแต่หมากเคี้ยว
เออ
เคี้ยวแล้วก็ยาวต้องเฝ้าออก
เออเออเออ
เป็นใหญ่ทำบ่ได้ดอกเพิ่นมันยาว
โอ้ยหมากแตงพู้พี่น้องสะออนหมากแตงพู้
ยามทั้งผู้ทั้งผู้มันพ้นส่วนผู้
โอ้ยห่อหยำๆอยู่พุ่นน่ะ ความดกความดก
มันนั่นเล่งปุยบ่ได้ได้มัน
มัน
ยานมันเขียวตายเขียว
บ่
มันนำ
เออ
หากบ่ได้ปลูกเป็นปีแล้วได้นี่นี่ฮะ
มันเป็นอะไรจากผักก่อนบ่จากผักดินหน้าดินบ่
เลี้ยงงัวยันนะฮะ
โอ้อืม
หากก็มาปลูกใหม่แล้วนี่นี่ฮะ
เบิ่งพี่น้องผมเบิ่งแตงผู้มากน้อยมันพุ่นน่ะ สะออนสะออน สะออนหมักแตง โอ้ย โอ้ปุ่นทางนี้อัน
ทั้งผู้มันดกนะทั้งผู้
นบ ทางใด
มันเป็นโพนทั้งผู้ มันดินโพนใช้อยู่ ตรงจำหนุ่มนะใครแน่
อืม ทางพุ่นบ่ดก ทางใด
ทั้งคนงามมันเป็นอันนั้นแต่มันพันใหญ่เลย
อืม
มันบ่อยากออกหลายทั้งนั้นฮะแฟนว่ามันพันออกมันว่าฮะมันอยากออกก็โด
โอ้ยนมยาวอีหลีนี่เนาะ
ยาวสองอันโตเดียวพุ
โอ้
เห็ดยากแค่ยังนี่
มันยาวเฮ้ยเนาะ
มันยาว
อืม
เดี๋ยวนี้หอดหมากแฝดเนี่ยนี่ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้
ใช่
แฝดตา
น้ำเด้สะ ป้าเอาน้ำอยู่ใส่
น้ำอูนได้
โอ้ขึ้นมาจากอูนเลย
น้ำอูนน้ำเยอะแต่มันใส่บ่ได้ลายฮะถ้าหมดตรงน้ำมันตายเคียวขันเร่งน้ำนะก็ดี
อื ม แตงแฝดก็มีพี่น้องเนี่ยแตงแฝด โอ้คักอะไร
มันเพิ่นเพิ่นอยากหยุกนี่ได้ เพิ่นอยากตาเขียวแล้วเขาซ้อมใจอยู่
ใส่ลายพยันตายเขียวที่เนาะ
แต่ลายพยานตาเขียวน้ำก็ได้
ยัน หยุบอยู่เนาะ
เพิ่นอยากหยุกอยู่ด้วย
อืม หาค่ายอยู่ดอกว่าสำนี่ มันบ่เป็นโรคความเนาะ
จักกว่าบ่จักกว่าฮะ
บ่เป็นบ่เป็นดอกอันนี้ฮะ
บ่
ซั่นเป็นมันนั่นขึ้นแล้ว อืมคักเยอะเนี่ยมันโรคบ่มี
นิดน้อยนะชุบเพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำตุข่อยได้ ชุบเพิ่นเฮ็ดปลูกผักแต่นาเพิ่นมาซอยได้
บ่ โอ้มาเฮ็ดซอย
มาซอยสิซื้อเขาก็ดี
อืม
จ้างเขามาซอยแหล้ว
เบิ่งความดกพี่น้อง ความดกของแตง เบิ่ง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  ดกอีหลีสะออน สะออนแตง
ส่วนอื่นได้งามอยู่บ่
ส่วนเขาบ้านนาม่องบ่
ส่วนไทยดำมอง
ข้อยก็ยังบ่เข้าไปเห็นอยู่ แต่ว่าได้จักถุงพอเรามันได้สองสามถุงนี่แหละ ก็สิเริ่มเตาะคือกัน
เขาต้อตีน
เออ แต่กะซ่าเลียวไกลๆก็คือก็คืองามอยู่ก็คือเขียวดีอยู่ แต่ข้อยยังบ่ได้เข้าไปสวนเขาเจ้า ว่าเป็นจั่งใด มากมากเลยพี่น้อง
โจะตั้งหึงยังอยากหยุกจักได้โจะเป็นปีก็ดี
อืม
หยุกเจ็บ